คนไร้สาระเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้สุดท้ายแล้วไม่น่าคุย
นี้กำลังเป็นที่ยอดฮิตคือการเขย่าโครามาร์คจะให้ไมค์เขย่าให้ดู ทำหน้ามันมันด้วย
ไม่
มันเท่าไหร่แล้วบอกเขาไป
พันกว่า
เพราะว่ามันเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เอง อายเขาปะขยับ
อ่ะจ่ายแค่
เห็นหน้าเห็นหน้าปะ
เออปากกา
ขอความรู้สึกด้วยเข้าไปไหนกูแกะแล้วนะไม่กูแกะนะ
มันไม่เป็นแน่นอน
เห็นปะขยับทางนี้ขยับทางนี้
ไม่เป็น
ขยับมันเนี่ย ขยับมาแล้วนานมาก แกะดิ
อะไรหรอ
เออแกะเลย
เละอะไร
แกะให้ เธอเธอ แกะให้ดู ไม่เชื่อ ฮะ สายเป็นเว้ยอันนี้ไม่ได้ดู
เละ มา
เป็นมาก เป็นเว้ยเกือบเป็นแล้ว อุ้ยอีไม้ซื้อมาเสียตังค์ค่ะไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย มองกล้อง
บ๊ายบาย